ไม่มีเสียดาย
มีควรไหมคะ
มีก็ มีก็ง่าย
เออมันสีมันสีน้อยได้
แบบนี้มันเปลือง
หอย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 อยากจะไปจากเราแทน
ใส่แม็กกี้อะไรก็อะไรนั้นไม่มี
ใส่ซอสใส่ซอส
ใส่แม็ก
เขาคือแบบเซิร์ชไฟเขียวอะ
กี้ โอ้โห
เขียวไฟเขียวที่หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
ไฟเขียวที่หนึ่ง
ไม่ไม่ น้ำปลายอด
แล้วเมื่อวานนี้แกได้ไปซื้อของเพื่อนปะ
ไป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 
เบิร์นกี่โมง
ไม่สองหรือเปล่าเวลาถ่ายถ้าคนนั้นเขาคงไม่เสร็จมือถุงใส่ค่ะถุงมือหนัง ถุงมือหนัง
โอ้ยขาดิ
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้ว เฮ้ยเห็นแบบเฮ้ย
เห็นได้จังไหน
มันน้อย
ขนาดนี้
วิดีโอเหรอ
ลืมกด
กระมังนั่นแหละมาเลยกัน
สาเล็กเนี่ย
อ่า
โอ้ยตั้งนาน
ลืมกด เออ มี มี มีในคลิปแล้ว
มีอันดับบอกแก
ดูโค้ดดูโค้ด ก็เบิ่งอย่างเดียวไม่ทำนะโค้ด
สองคนอีกเงยหน้าแน่ หน่อยนึงหนึ่งสองสามเงยหน้าไหม เตอ
ไม่ใช่หั่น แบบอุกอ่างแบบ
คือเป็นไง
โอเค
ไม่หั่นแบบโดมอ่ะ มันเกินไปหั่นเป็นแบบ
ก็เปียกเออเห็นไหมนี่
พี่ดูใช่ไหมมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะ
ขับไปตรง
แกหั่นละเอียด บอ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 หมายถึงว่ามีดเล็กอะ กลิ่นหอมมากเลยนะ
เฟิร์นปีหน้ามาแน่ เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นอืม
ที่ลุกขึ้นมายืนไม่ใช่เหรอ
เจอแล้วเราให้นายหั่น
เด็กกินขา อ๋อตายไปข้างนึง
ดูครับดู
ใจหิวน่าดูได้ยูเป็นหมูแล้ว
ครับ เออนี่ดิวะ
พอแล้ว แหลกคนมันบ่แซ่บ ลองเปิดดิ มันยังไม่
ไม่ไม่เลย
อยากให้ร้อนกว่านี้ไง มาจะโยนอย่างนี้บ้า
โอ้
เอาให้หมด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 อะไรนี่อะไรนี่หันมากล้อง
มันมืดทางนี้
หอมเจียวให้หอมเหลืองกรอบ
อันกระมังใบมะกรูดดูดิ
อยู่พี่
ทอดหอมเจียวให้เหลือง
ไม่อันที่ใบมะกรูด
อะไรมึงเนี่ย เจียวหอมแดงให้เหลืองกรอบ หอม น่ารับประทาน
สีสวยมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้มันจะขึ้นไปอันนั้นมันที่ไปซุกเลย
มันจะเหลือมันจะเหลือทันให้มันมืออาจารย์หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อุ้ย จะเดี่ยวใจ
เอาเลย
มันซีนที่เฮ็ด
เหมือนโกงถ่ายแล้วแบบ
มั่วซั่ว
ทำไม
มันมัน
อันนี้เซเว่นอยู่
มันกัน
มันโคกอุ้ยไม่มีมีแต่ร้านค้าเดี๋ยวค่ะสุ่มกระทะเด้อ
มาแม่มาแม่เอาแม่
นี่คือสมาชิกในกลุ่มของเรา
ขอทำหน่อยขอทำหน่อย
หมูหมูเจียวหมู
เขตครับ
คือบอกปิดไฟซะอ๋อมันบ่ต้องปิด ทอดใบมะกรูด
สูตรวันมะกรูดต่อ
คือมะกรูดลงมานะ
มีกุ้งมีไข่ด้วย
เย้ตบมือแล้ว
ต้องดีใจไหมเนี่ย
ป้าผมเคยเห็นกุ้งไข่ ยายาทำไปของเจ้าของทำทำหน้าที่ของตัวเองไปนะครับ
เฮ้ยเริ่มเริ่มดำเริ่มเกรียมแล้วน้ำตาล ตอนนี้เราใช้หมู สามกิโล
อ๋อ ยอดอะลงมันนะ
บอกบอกไปบอกก่อนละคนไว้ นี่ไหม เดี๋ยวน้ำลายใช่ไหม
ไปจากน้อยเลยจากน้อยเอาปล่อยให้น้ำมันแห้ง
แต่เลือดมันยังอยู่
วางใส่ถาด
มันเป็นยังลูกไปจะน้อยเขาจัง
สองมือสองมือถือสองมือ ตอนนี้
ทางนี้มันมืดเดี๋ยวมาอยู่ฝั่งทางพี
เออ เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับวิดีโออย่าถ่ายตัว
อันนี้ถ่ายลงกุ้ม
ถ่ายรูป
เอา
ล้างนะ
ละก่อนสิ
เออโอเคเดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้
เจ็บกูไม่ธรรมดา
ยังเลยพี่โอ้วันจันทร์จะค่อยจะไปบ่ไป
น้ำมันเยอะตักน้ำมันออก
เอาจิ้นเดียวนึง
แล้วก็เต็มพื้นไปหมดเลย
เออ
ฮะ
เออเร่งไฟแรงตอนจะเอาออก ลดการโอนน้ำมัน
บุ้ม
ปรากฏว่าไม่มาเร็วเลย
เออมันไหม้นะพวกแกทำไมพวกแกไม่เอาออกสักทีอ่ะ
เดี๋ยวนึงรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่
อันนั้นมึงปิดไฟ
ก็ปิดแล้วไง
แล้วบอกมึงจะเร่ง
ก็เร่งก็เร่งรอบสุดท้ายไง เอ้ย
ไม่ต้องออกก็ได้ลูก
ตัวสเต็ปซอยดิ
เฮ้ยเฮ้ยบ้าน้องเลย โอ้ ล่ามไหม
โดมใส่ทำตกอีกโดมใส่พระนะ
ล่ามเลย
บอบอบอ
ไปมาโกรธไปเอาใส่ตกอีก
ครับ
บอกว่า
ข้างนึงเหรอ ข้างนึงแล้วจะถ่ายรูปไหมถ้าจะถ่ายก็ถ่าย
ถ่ายแล้ว
ไม่เอาเอาไอ้ใบมะกรูดใส่แล้วก็ถ่ายอ่ะ
อ๋อ อ๋อเออเราจังให้ไม่ก็ได้
คนอื่นทอดไม่เห็นจะไหม้เราทอดก็ไม่ไหม้แม่ทอดไม่ไหม้
ไปค่ะเฮ้ยทำไมเขาพูดมา
มิกครับ
ใช่ใช่ว่าไปดูไหน
เคาะหน่อยเคาะหน่อย
ไปเอาไป
กองแกงกองแกง
เคาะตูข้างหลังเออเอออาบไปเลยไม่ต้องลงนะข้างล่างเลย
เอาไม่ครูเราสิหาย
ก็เลยได้กินแต่ผงชูรส
เออ
มันแซ่บในรสดีฮันเดอร์สิบอกให้เด้อ
เอากระบอก
ใส่อีกใส่อีก
เฮ้ยจะหมดถุงแล้วจะหมดถุงแล้ว
เออจะหมดแล้ว
โอ้
เฮ้ย
แม่
น้ำตาลเยอะจัง
เปียก
มาถ้วย
น้ำตาล
มาถ้วยเลย อันนี้ตอนนี้เราก็จะกำลังสิใส่น้ำปลาแดกเลยค่ะ
อะไร
เผ็ดนะ
ฮะ
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะ
มันต้องใส่มือนะ
ดูดิ
โอ้ ดู ดู
จบละ
ลงอ่ะ
ดูแล้ว
กูอยู่ว่าจะหยิบกินซะหน่อย
ต้องรีบคลุกนะทีนี้รีบคลุก
คุกดิคุกดิคุกดิ
ให้เราช่วยไหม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 
โอ้ยสู้ชีวิตจังเนาะอืม
เอารีบคลุกให้น้ำมันเข้า
โอ้
ไม่ไงเขาคลุกแล้วตักไปเลยแล้วก็วิ่ง
คลุกเหรอเอามา
เผ็ดเอ๊ะพอแล้วมันบอกคลุกหมดแล้ว
เผ็ด เผ็ดอยากพอแล้ว
เอา
ผงชูรสอีกนิดใส่
น้ำพริกกากหมูตาพระมารดา อร่อย คำเตือน หากกินต้องกินกับข้าวเจ้า จะได้อร่อย หอม กรอบ มัน เค็ม เอากิน
อืมอร่อย